เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาเปลี่ยนแล้วนะครับ นี่ก็เป็นซีลกันฝุ่น อันนี้ได้เป็นตัวสีน้ำเงินมา จากของเดิมเขาเป็นตัวสีเขียวนะครับ ที่มันเสื่อมสภาพไปแล้วแตกเป็นชิ้นๆเนี่ยนะครับ ซีลตรงหัวกระบอกเนี่ย อันนี้ก็ตัวหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ ลดแล้ว ก็ได้เป็นสีน้ำเงินมา ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น cushion seal นะครับ หรือที่เรียกกันว่าซีลกันกระแทกนะครับ ก็อันนี้ได้มาเป็นสีเทา จากของเดิมก็เขาก็เป็นตัวสีเขียว แต่ก็เหมือนกันครับ อันนี้ตัวหกสิบเอ็ดบาทนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นแบบสวมอัดนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนซีลหัวกระบอกในรุ่นแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าอัดลงไปนะครับ ก็คืออันนี้เราต้องกดลงไปนะครับเปลี่ยนง่ายนะครับ ไม่ยากในรุ่นกระบอกลม SC หกสิบสาม เนี่ยนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่ากระบอกสี่เสาหรือเหล็กลังกระบอกลมนะครับ ในในรุ่นแบบนี้ก็จะเป็นรุ่นมาตรฐานทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาซีลตรงหัวกระบอกเสียเนี่ย เราก็สามารถหาซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับ อันนี้ผมก็ไปซื้อมาจากร้านสเปคซีลนะครับ นี่นะครับ ซีลกระบอกลมกับ cushion seal ก็คือซีลกันกระแทกนะครับ ราคาอันนี้ราคาลดแล้วนะครับ สองรายการเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับเขาก็จะมีบอกไว้ตรงนี้รูในนะครับก้านสูบเนี่ยจะโตยี่สิบมิลนะครับส่วนวงนอกเนี่ยโตสามสิบมิล นะครับตัวเลข หลักการของซีลตัวนี้นะครับก็เป็นทั้งซีลแรงดันด้วยนะครับ ก็ก็เป็นซีลแรงดันด้วย แล้วก็เป็นซีลกันฝุ่นด้วยส่วนส่วนขอบตรงนี้เขามันจะเป็นซีลกันฝุ่นเข้ากันอะไรเข้าไปที่แกนนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นด้านรับแรงดันนะครับ ก็มี สองอย่างในตัวเดียวกัน ก็คือซีลหัวกระบอกตัวนี้นะครับก็เรียกกันว่าซีล Viper Ring นะครับอันนี้วัสดุเป็นอ่า พี ยู นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับของเดิมเขาเพียงต่างสีกันเท่านั้นเองนะครับ ซีลพวกนี้เป็นซีลมาตรฐานนะครับเราหาเวลากระบอกลม เสียที่ใช้กับรุ่น เอส ซี เนี่ยก็จะหาซื้อได้ทั่วไปนะครับตามร้านซีลที่ขาย ส่วน ซีลอันนี้ก็จะเป็นซีล cushion seal นะครับหรือที่เรียกกันว่าซีลกันกระแทก ตรงนี้เขาก็จะมีบอกไว้นะครับ ก็คือรูในยี่สิบแปดมิลนะครับ ส่วน โอ ดี เนี่ยจะอยู่ที่สามสิบหกมิลก็คือตรงเนี้ยนะครับสามสิบหกมิล นะครับใส่ก็ง่ายนะครับไอเราก็แค่กดลงไปเท่านั้นนะครับเจลบีนิดนึง นะครับอันนี้ก็เสร็จละ ส่วนอันนี้ถ้าเป็นรุ่นนี้ร่องร่องตรงนี้เราก็ใส่ให้ตรงกับร่องตรงนี้นะครับ